เทพบุตรไซอิ๋ว เที่ยวกัน พร้อมลงพายเลยครับ ที่ใช้เข้ารอบ เทพนาคาเทวีตามมาติดๆ วางเที่ยวกันมา กลับเที่ยวกันมา แต่ผู้ที่สูสีหนีออกไป หนีออกไป เทพบุตรไซอิ๋วจะหนีออกไป ต่างคนต่างพาย ต่างคนต่างดัน ดึงเข้ามาเร็ว อัดกันมาเลย ใส่กันมา ใส่กันมา หนีออก หนีไป หนีได้ หนีไป หนีได้ หนีไป อย่าไปตีกันก็แล้วกัน อย่าไปตีกันก็แล้วกัน เทพนาคาเทวี เทพนาคาเทวี เทพบุตรไซอิ๋ว จะหนีไปไหน หนีให้ออก หนีให้ออก จะแผ่วก็แล้วกัน จะแผ่วก็แล้วกัน พรวด พรวด พรวดเข้าเส้นชัย รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร เสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองทีม ปรากฏว่า ร่องน้ำเงิน ร่องน้ำเงิน เทพบุตรไซอิ๋วเดินทางมาจากหนองวัวซอ